ถ้าเกิดว่าเขาโดนน้ำมันพรายมาเนี่ย มันมีวิธีแก้ไหมแบบว่าคนทั่วไปสามารถทำเองได้โดยที่ไม่ต้องไป พึ่งหมอไสยศาสตร์คือแก้เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ แก้ได้หลักการเบื้องต้นนี่สิ สำหรับคนที่โดนน้ำมัน พีพรายนี่นะ
ครับ
โดนเสน่ห์น้ำมันพรายนี่ แก้เบื้องต้น มีอะไรจะศักดิ์สิทธิ์เท่าคุณพ่อคุณแม่
อืม
มีอะไรจะดีเท่าพ่อเท่าแม่เราเพราะเป็นพระอรหันต์ของบุตร พ่อแม่เปรียบเหมือน เทวดาของบุตร ถ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ว่าเป็นหญิงเป็นชายโดนเสน่ห์น้ำมันพรายนี่ ให้เอาน้ำเท้าล้างเท้าแม่
อืม
เราก็เอาคลุกเอาอะไรมารองเท้าแล้วก็เอาน้ำนี่มาเทมาถูเท้าถูตีนให้แม่ เสร็จแล้วเอาน้ำเนี่ยมาอาบ
อืม